สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายมาฮอดสวีเดนกะเจอหิมะเลยจ้ะ โอ้ยลงจากเครื่องมาก็เจอเลยค่ะ หิมะตกต้อนรับเลย พี่น้องมึงเนี่ยขาวไปเหมือด แต่ก็ยังบ่ขาวหลายหรอก เอ๊ะ โอ้ย ฮ้อนแล้วก็มันหนาวทำไมไม่แบ่งกันให้มัน พอๆกัน balance กันบ้าง อันนี้หนาวก็หนาวเกิน บ้านเราก็ร้อนก็ร้อนเกินมึงเนี่ย โอ้ยพูดนะพี่น้องขาวเต็มต้นไม้อยู่ต้นไม้ก็บ่มีใบแล้วเด้อค่ะ โอ้ก็สิบ่เหลือดอกเนาะเห็ดคือจะบ่มีให้เก็บแล้ว มาฮอดเมื่อเช้าค่ะพรุ่งนี้ก็ทำงานค่ะ ทำงานพฤหัสศุกร์แล้วก็ได้หยุด พฤหัสศุกร์แล้วก็หยุดเสาร์อาทิตย์ จ้าขาวๆหนาวๆเย็นๆไปด้วยกันจ้ะพี่น้องจ้า กี่องศาเอ่ยวันนี้2 องศานะคะ แต่หิมะตกเมื่อเช้า มันตกเมื่อคืนเหรอพี่น้องลงเครื่องมากกับขาวอากลาก เนี่ย เย็นเลย อากาศเนาะ ช่างไม่เหมือนกันเลย อยู่คนละขั้วโลกดูนะ ปลายต้นสนขาวปันหัวงอกพี่น้องเอ้ย นี่เนาะ2 องศา tomorrow -2 มื้ออื่น-2พี่น้อง มื้ออื่นมีแดดแต่ว่า-2มีแสงแดดอยู่นะ ดูตามพยากรณ์อากาศนะ มันตกเมื่อคืนนี่ล่ะ เช้าๆตอนนี้มันไม่ได้ตกแล้ว แต่ว่ามันเป็นหิมะที่ค้างยอดไม้ตั้งแต่เมื่อคืนพี่น้อง ขาวพี่น้องเอ้ย เอาขยะมาถิ่ม <laughs> ก่อนจะไปช้อปปิ้งนะคะ ไปซื้ออาหารพี่น้อง เราไม่ได้อยู่เดือนหนึ่งเราก็ไม่มีอะไรในตู้เย็นนะคะ เดี๋ยวขยะทิ้งก่อนนะคะ ทิ้งขยะก่อนค่ะ ทิ้งขยะแล้วไปต่อพี่น้องเลย ไปในเมืองไปซื้อของ โอ้ยเย็นมือ ออกไปถิ่มขยะเมื่อกี้บ่ได้ใส่ถุงมือ เย็นจ้อยๆเลยค่ะ ไม่ได้ใส่ถุงมือพี่น้องเย็น เห็นบ่พี่น้องมันก็สิครึมๆจังซี่ละหน้าหนาวนะบ่มีแดด มาตกก็จะประมาณนี้ อาการดีตั้งแต่เช้าจันค่ำพี่น้องเอ้ย อาการอย่างนี้ตั้งแต่เช้ายันค่ำเลยนะคะ โอ้ยเห็ดก็คือสิเน่ เบิดแล้วเนาะ เห็ด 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 มัชรูม เห็ดทักคันเทเรน มันก็อยู่ในหิมะนะ มันก็หนาวอยู่พี่น้อง แต่ว่ามันก็ยัง มันก็บ่ตายเด้ ยังบ่ตาย เดี๋ยวมันหยุดก่อน คันหิมะบ่ตกเดี๋ยวสิไปเลาะป่าเบิ่งว่าเผื่อมันมีเนาะ นี่จ้ะ โอ้ยเนาะ โอ้ยเนาะ เย็นค่ะ เย็นค่ะ เงียบบ่พี่น้อง เนี่ยบ่มีคน บ่มีรถ บ่มีหยัง เมืองเงียบเหงา บ้านเฮารถแล่นอยู่วุ่นวันวุ่นวันอยู่นี่แม่ โดนสิเห็นรถแล่นมา คนปั่นจักรยานอยู่คนหนึ่ง มีรถแล่นสวนอยู่คันหนึ่ง จั่งซี้พี่น้อง ใบไม้ก็ร่วงหมดแล้วค่ะ เหลือแต่แก่งกิ่งมัน เหลือแต่กิ่ง รถจอดเต็มเลยหม่องนี้ เขาเสียค่าจอดไหมเด็ด They pay for car park อ๋อ เนี่ย ฟรี ทุ่ง same master ฟรี ส่วนมากก็คนเขาเข้าในเมืองไปทำงานในเมืองพี่น้อง เอารถมาจอดเนี่ยก็ไปขึ้นรถไฟ ไม่รู้เขาจ่ายยังไงนะ ชั่วโมงเท่าไหร่นะ มันบางที่มันก็มีฟรีอยู่เด้อ เห็นไหมอยู่มาสต้าน่ะ ตรงไอ้ทะคูนมาสต้า เอาละพี่น้อง ฮอดหม่องช้อปปิ้งแล้ว ไปซื้อกับข้าวก่อนจ้า ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ เลี้ยวก็จอดนี่ เออ จอดนี่ บ่ต้องไปวนไกล